โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่ช่อง DJ TV น้องฟ้าวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire ให้ดูกันเลยนะทุกคน ว่าเราจะได้ที่หนึ่งไหมถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ ขออภัยด้วยนะ โอเคเราก็ ไปเล่นกันเลย หาห้อง
Don't believe Shiro.
Free Fire ชอบ นาน
When it comes to the Garcias,
เราก็เลยต้อง
I'm the good boy.
เอ้ย21ตรงเป๊ะเลยนะเมื่อกี้ ไปกันทุกคน มาแล้ว อุ้ยอุ้ยคนนี้กัด เกินไปเปล่า ก็คนมันก็ต้องเยอะอยู่แล้วป่ะ ไอพวกกล่องเนี้ยแหละแต่ว่าเราอะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เอาเพชรได้ไง ลงนี่เลยละกัน เฮ้ย ยังไม่พุ่งจะรีบพุ่งไปไหนวะเอ๊ะ เอาที่จริงอยากปรับกราฟิกให้มันแบบคุณภาพสูงสุด มากนะแต่ว่า กลัวเครื่องรับไม่ไหว โอเคไปกันเลยทุกคน เฮ้ยมีตัวปะล่ะ อะไรแวบๆไม่ใช่ปะ ครับ ตัวจนหลอนแล้วเนี่ยเฮ้ย ไงอะ ไม่โดน โดนตัวเอง
Double kill.
โดนตัวเองเฉยเนี่ย จะกดอีโมจิใส่ เฮ้ย
Triple kill.
เฮ้ย ใช่ปะ หลอนแล้วไม่ใช่เลย ไอตัวหลอนได้อย่างนี้ ไม่ชอบใช้เคียวนะ ไปไปกัน มาดิเฮ้ย มีตัว นั่นไง
Quadra kill.
ระเบิดไม่ระเบิด มีตัว อยู่ข้างบนไม่เห็น เอามาดิ เอาอะไรวะเนี่ย ไปแล้ว
Dominating.
ขอบคุณนะที่ออกมาให้เรายิงอ่ะ เฮ้ย ไม่ซ้ำศพดิ โอเคเก็บเท่าที่ เดี๋ยวทุกคนเราก็จะ เวลาเล่นนะเราก็จะหามุมแบบ ปึ๊บไป อะไรวะน่ะ โดนแน่แล้วขึ้นมา ปิด แค่นี้เหรอ ไม่หนีอ่ะ วงไม่แรง ดูดิ ไม่ไหวแล้ว คือไม่ไหวแล้ว
Unstoppable!
โหเละแล้ว ดูเล่นปืน <laughs> ก็เล่น เก่งอยู่คนนี้ เขาเท่าไหร่ แต่ว่าพอเล่นได้ โอ้ย
Rampage!
เฮ้ยเกินไปบ้า วงก็แรง โอ้ย เสียวก็เสียวคนโอ้โห แต่คนนี้เล่นตึงจัดเลย มีตัวก็ดีกัน ไปได้ไหม น่าจะได้แหละนะ นี่อย่าเห็นกูนะเว้ย เห็นนะเพื่อน
Killing spree!
ฮะ ไม่ตายเหรอ เกินไปเปล่าฮะ ไอ้หนุ่ม เห็นแล้ว อย่า
Killing spree!
เรียบร้อย ชนะทุกคนที่หนึ่งว่ะ โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ9คลิปโอเคก็ขอกราบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวเราไปแล้วนะทุกคน สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย